มันไม่มีรากจริงๆฮะ ก็มันแค่เล็กอะ แต่ทำทำก่อนทำให้เสร็จก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวชำก่อน
ทำขุย
เออเอาเอาไดโดตัดนี่ต้นนี้
ทำขุย อะไร
ต้นหนึ่ง
จะเอานี่เหรอ
อะไรลาว่า
เออไหนทองลาวา
เอาไหมไหนทองลาวาเขาขายเท่าไหร่
พันหนึ่ง
พันหนึ่งอ่ะตัดมาต้นหนึ่ง
เอาเปล่ามีคนเล่นไหม
ไม่กูกูอ่ะตัดเอามาให้กู เดี๋ยวกูไปปลูกเอง มาตัดต้นหนึ่งต้นสวยๆเลย
ไหทองลาวา
ทำทำมีมีทำไหม
ตัวนู้นโซนนี้สวยกว่า
อ่าตัดตัดตัวนี้สวยกว่าตัดเลย
มึงตัดไม่ได้เล็ก
อ่าเดี๋ยวไปเอาตอนนู้นก็ได้อันที่ติดแล้วเอาหมด
ไม่มี ลาวาเพิ่งได้ไม่กี่หน่อย
ได้เดี๋ยวนี้ก๊อฟ
แต่ง่ายตรงนี้ได้อยู่
เอาตัดตัดตัด
จับไปที่
ลูกค้าเอาของบอกพันหนึ่งผมขอสองร้อยเด้อ
พันสองนะคะ ค่าส่งต่างหาก
บอกก่อนเลย เดี๋ยวว่ากันเลย
ใครรับรับเลยนะเดี๋ยวชำให้ติดแล้วค่อยส่งได้
อโนโนต้นเนี้ยเดี๋ยวจะทำก่อน ถ้าอยากได้นะครับสองพันบาทแต่ถ้าเกิดตายก็เดี๋ยวผมทำให้ที่สวนนี่แหละ อืม
ลายดีนะน่ะหน่อเล็กอะลาโนโนอะ
อืมไป ไป
ไป
ร้อนชิบหายเลยเฮ้ยอะไรนะลูกค้าว่าอะไรไอโซ่ว่าอะไรบอกเพื่อนอะไรนะ อ่ะขับกล้องดูดิ
ไม่เห็น
ไป
ค่อยอ่านโห
ลูก
แค่เดินจับกล้องกับไอ้นี่ก็